ลูซไปไปขวาแม่ก็ไปคนละอย่างตกวชาตาไปตัวจ้มมาบ่ดไปเข้าไปไปบัดตัวเอวีไยังไงสดรงก็ไปเชดตัวน้ำเชยชอยู่ขาวดเข้าไปทางแรกเขา

嗯。